เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นทุกคืนใต้พื้นบ้านไม้เก่า แม่ได้ยินเพียงแผ่นไม้ลั่นเอียดเหมือนมีใครคลานอยู่ข้างล่าง เด็กหญิงตัวน้อยชี้ลงพื้นด้วยดวงตาเบิกโพลง ย่าอยู่ตรงนั้นเธอกระซิบ แม่กลืนน้ำลายฝืดคอ บ้านหลังนี้ย่าตายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ลูกเธอยังพูดคุยกับย่าทุกวัน ใต้พื้น กลิ่นเน่าอับโชยลอยขึ้นมาจากรอยแตกของไม้กระดาน ทุกคนเริ่มฝันร้ายเหมือนกัน เสียงครางเสียงกรีดร้องเสียงเล็บข่วน กระทั่งวันหนึ่ง พ่อคว้าจอบขึ้นมา ตัดสินใจขุดลงไป เสียงจอบกระทบกับบางสิ่ง ไม่ใช่ดิน เป็นกระดูก และผมขาวยาวพันกันในโคลนเหนียวเหนอะ แม่กรีดร้อง เด็กหญิงกลับยิ้ม ย่าบอกหนูแล้วว่าหนูไม่โกหก กลิ่นคาวเลือดเก่าผสมกลิ่นดินชื้นตลบอบอวนไปทั่วลานใต้ถุนบ้าน แม่นิ่มทรุดลงกับพื้นมือไม้สั่นระริกดวงตาเบิกโพลงอย่างไม่เชื่อสายตา พระเจ้าช่วยย่าจัน เสียงสะอื้นหลุดออกมาจากลำคอของเธอราวกับน้ำตาไม่ได้ร้องให้แค่ให้ความกลัว แต่ไหลรินเพราะหัวใจถูกกระชากด้วยความผิดบาปบางอย่างที่ฝังลึก พ่อมนตรีหยุดมือหันมามองหน้าภรรยาด้วยดวงตาที่ไร้คำพูด ดินโคลนติดเต็มใบหน้าผสมกับเหงื่อและคราบน้ำตา เด็กหญิงอิงฟ้ายังคงยืนอยู่ตรงขอบหลุม เธอไม่ร้องไห้ ไม่สั่น ไม่สะท้านกับสิ่งที่เจอ หนูบอกแล้วว่าอย่าปิดฝาไม้หนูบอกทุกวัน เสียงเล็กเอ่ยอย่างเรียบเฉย แม่นิ่มหันไปคว้าตัวลูกสาวมากอดแน่น อิงฟ้าลูกเห็นอะไรหนูเห็นจริงๆเหรอลูก เด็กหญิงไม่ตอบ เพียงเงยหน้ามองบ้านไม้สองชั้นที่เงียบงันราวกับทุกเสียงในโลกหยุดลงในเสี้ยวนาทีนั้น ย่ายังอยู่บนบ้านย่าไม่ลงไปไหน คำพูดนั้นทำให้พ่อมนตรีเผลอหันกลับไปมองบนเรือน ม่านบางสีขาวพลิ้วไหวทั้งที่ลมไม่แรง กระจกบานหนึ่งแสงสะท้อนวับวาวคล้ายมีคนยืนอยู่ พอแล้วขึ้นบ้านพ่อมนตรีตวาดเสียงดัง มือคว้าแขนอิงฟ้าพาแม่ลูกขึ้นเรือนทันที แต่ยิ่งสูงเท่าไหร่ อากาศกลับหนาวเย็น เย็นผิดฤดู แม่นิ่มกอดอิงฟ้าแน่นใจเต้นระรัว เมื่อประตูห้องประที่ควรปิดสนิทเปิดอ้า เทียนที่ไม่ได้จุดไว้กลับมีเปลวไฟสั่นไหวเบา หาหะ เหมือนมีใครเพิ่งผ่านไป พระในหิ้งหันผิดด้านอิงฟ้าพึมพำ เมื่อเช้าหนูจัดไว้ตรงนะ พ่อมนตรีเดินเข้าไปดูใกล้ หาหะ แล้วชะงัก ใต้ฐานพระพุทธรูป มีเศษผ้าขาวม้าขาดขาดสีซีดกับสายสิญจน์ขาดครึ่งเส้น แม่นิ่มทรุดเข่าลงตรงหน้าหิ้ง มือประนมแน่น น้ำตาไหลพราก แม่แม่กลับมาทำไมแม่ต้องการอะไร เสียงประตูหลังบ้านลั่นเอียด เหมือนใครผลักเปิดออกจากด้านในทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พ่อมนตรีวิ่งไปดู แต่ไม่มีใคร มีเพียงรองเท้าแตะเก่าๆคู่หนึ่งวางเปียกอยู่บนพื้นไม้ คู่ที่เคยเป็นของแม่จัน แต่คู่นั้นถูกเผาไปพร้อมศพแล้วเมื่อปีที่แล้ว อิงฟ้ายืนอยู่ตรงกลางบ้าน มองไปยังห้องครัวมืดสนิท ยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้าเธอย่าจะกินข้าวด้วยคืนนี้ เสียงขานรับจากความว่างเปล่าในครัว ทำเอาหัวใจของแม่นิ่มหล่นวูบ เสียงช้อนกระทบจาน ดังกริกกริกกริก ตามจังหวะลมหายใจที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านหลังนี้อีกแล้ว ลมกลางคืนพัดแรงขึ้นอย่างไร้สาเหตุ ผ้าม่านบางสีขาวปลิวสะบัดราวกับมีมือใครกำลังดึง แม่นิ่มรีบพาอิงฟ้าเข้าไปในห้องนอน แต่เด็กหญิงไม่ยอมขยับ เธอยืนมองไปยังโต๊ะกินข้าวที่วางจานเปล่า5 ใบ จานหนึ่งขยับได้เองเล็กน้อยราวกับมีใครเพิ่งวางมือย่าหิวแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาดังมาจากข้างหลัง ไม่ใช่อิงฟ้า ไม่ใช่พ่อมนตรี ไม่ใช่ใครที่มีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ แม่นิ่มหันขวับ หัวใจหล่นวูบ ตรงขอบหน้าต่างครัวมีเงาหญิงชราในผ้าถุงสีซีดยืนก้มหน้า ใบหน้าที่เคยรู้จักกลับดูแปลกแยก ซีด เย็น ไม่มีดวงตา แม่จัน แม่อย่ามาแม่ไปดีแล้วแม่อย่ากลับมาเลย แม่นิ่มร้องให้สะอื้น เสียงของเธอกลบเสียงจานชามที่สั่นระริกอยู่ตรงโต๊ะ พ่อมนตรีเดินกลับเข้ามาพร้อมได้สายสิญจน์ ผูกข้อมือภรรยาแน่น มืออีกข้างวางไว้ที่บ่าลูกสาว เราต้องเชิญพระพรุ่งนี้ต้องเชิญหลวงปู่มาทำพิธีก่อนที่อะไรจะแย่ไปกว่านี้ อิงฟ้ายังจ้องไปที่ครัว เธอยิ้มอีกครั้ง แล้วพูดเสียงใส แต่ย่าไม่อยากไปย่าบอกว่าถ้าพระมาย่าจะพาแม่ไปอยู่ด้วย แม่นิ่มร้องลั่น รีบอุ้มลูกเข้าไปในห้อง ปิดประตูแน่นหนา จุดธูปกลางห้องทันทีทั้งที่ไม่มีหิ้งพระ ควันลอยเอื่อย แต่ลอยผิดทาง ไม่ขึ้นฟ้า แต่วนลงสู่พื้น ม้วนตัวเป็นวงกลม แม่จันถ้าจะเอาอะไรมาฝันก็ได้มาบอกลูกแต่อย่าหลอกหลานอย่าหลอกลูกเลย แม่นิ่มกราบลงกลางพื้นไม้ เสียงสะอื้นสถานสะเทือนทั้งห้อง ข้างนอก เสียงฝีเท้าเบาๆกลับมาอีกครั้งใต้พื้น กึก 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 อิงฟ้าผงกหัว ยิ้ม ย่ามานอนใต้เตียงคืนนี้ แม่นิ่มหันขวับ มองใต้เตียงด้วยความกลัวสุดขีด แต่ไม่มีอะไร เธอหลับตาแน่น อุ้มลูกแนบอก พยายามกล่อมตัวเองให้สงบ แต่เสียงใต้พื้นกลับเปลี่ยนจังหวะ กลายเป็นเสียงหัวเราะแหบ หาหะ ช้า ลากยาว เหมือนคนแก่ที่ดีใจเหลือเกินที่ไม่ถูกลืม แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบผ่านแผ่นไม้ แม่อยู่ตรงนี้อยู่กับลูกตลอดไป เสียงนั้น อยู่ข้างใต้พวกเขาแค่ชั้นไม้เดียวเท่านั้นเอง รุ่งเช้า บ้านทั้งหลังเงียบงันอย่างผิดปกติ นกไม่ร้อง หมาในซอยไม่เห่า แม้แต่เสียงไก่ขันก็ไม่มี พ่อมนตรีลุกขึ้นจากพื้นไม้แขนขาไม่ล้าเพราะเมื่อคืนไม่มีใครกล้านอนบนเตียง แม่นิ่มนอนกอดอิงฟ้าแน่นทั้งคืนใบหน้าซีดเผือดตลอดเวลา วันนี้ต้องไปวัดเขาพึมพำกับตัวเอง แล้วหยิบโทรศัพท์กดเบอร์วัดบ้านดอน เสียงปลายสายดังขึ้นช้า หาหะ แต่สิ่งที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงหลวงปู่ หลวงปู่ไปธุดงค์ยังไม่กลับมาหลายวันแล้วโยม พ่อมนตรีหน้าเสีย หันไปมองภรรยาที่ยังหลับตาน้ำตาคลอ เขาลูบหัวลูกสาวเบา หาหะ แต่อิงฟ้า ตื่นแล้ว และกำลังจ้องไปที่หน้าต่างห้อง ย่าขึ้นมาบนบ้านแล้วเธอพูดเสียงเรียบ แม่นิ่มสะดุ้ง อย่าพูดแบบนี้ลูกอย่าพูดแบบนี้ อิงฟ้ายิ้มจาง หาหะ ย่าบอกว่าจะอยู่กับหนูตลอดไปหนูไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ขณะที่พูด เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่ระเบียงไม้ กึก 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 แม่นิ่มคว้าลูกมากอดแน่น ประตูห้องสั่นไหวเล็กน้อย พ่อมนตรีรีบคว้าตะกรุดที่เคยได้จากหลวงพ่อวัดป่า แล้วพูดเสียงแข็ง อย่าข้ามเขตนี้นะใครก็ตามที่ไม่ใช่คนยังอยู่โลกนี้ไม่ได้ เงียบ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจของทุกคนในห้อง แต่ทันใดนั้นเอง ไม้กระดานใต้เตียงก็ส่งเสียง แอดดด และมีบางอย่างเลื้อยขึ้นมาช้า หาหะ เป็นมือเหี่ยวย่นเปื้อนโคลน เล็บยาวจน อิงฟ้ากระโดดลงจากอกแม่ ยื่นมือรับมือที่เลื้อยออกมา ราวกับไม่เคยกลัวเลยแม้แต่น้อย ย่ามาหาหนูแล้ว ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับพรึบ อากาศเย็นเฉียบ และในเงามืด เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงชราก็ดังสะท้อนในทุกมุมของบ้าน หัวเราะ ที่แฝงไปด้วยความผูกพัน และความไม่ยอมปล่อยวาง บ้านนี้เป็นของย่าแล้ว แสงแดดเช้าที่เคยส่องลอดหน้าต่าง วันนี้กลับมืดมนเหมือนมีเงาบางอย่างบดบัง พ่อมนตรียืนแข็งทื่อ มือตะครุบตะกรุดแน่น แต่ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหงื่อเยิ้มออกมาแม้ในอากาศเย็นเยือก นิ่มลูกเราต้องออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้ แม่นิ่มมองสามีด้วยสายตาสิ้นหวัง มือหนึ่งจับอิงฟ้าไว้แน่น อีกมือคว้ากระเป๋าผ้าข้างหัวเตียงใส่ของจำเป็นไม่กี่ชิ้น แต่ขณะที่เธอก้าวเท้าแรกออกจากห้อง เสียงประตูหน้าบ้านก็ปิดปังเองดังลั่น เงียบ ประตูห้องครัวล็อกเองทันทีตามมา หน้าต่างทุกบานปิดสนิท กลอนเหล็กที่ไม่เคยใช้เลื่อนตัวลงมาราวกับถูกมือมองไม่เห็นดึง บ้านหลังนี้ถูกปิดตาย เปิด เปิดสิว่าพ่อมนตรีกระชากลูกบิด แต่ไม่มีอะไรขยับแม้แต่น้อย เสียงของย่าจันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้จากทุกทิศทาง ทุกมุมบ้าน บนเพดาน ใต้พื้น หลังผนัง อย่าไปอยู่กันพร้อมหน้าและนี่ลูก ย่ารอวันนี้มานาน แม่นิ่มทรุดลงกับพื้น กุมหูแน่น สั่นเทาเหมือนคนจะขาดใจ อิงฟ้าหันไปมองพ่อแม่ แล้วพูดเสียงแผ่วเบา ถ้าย่าบอกว่าเราต้องอยู่ หนูว่าเราควรอยู่ พ่อมนตรีหันขวับ หนูพูดอะไร หนูต้องรู้สิว่ามันไม่ปกติ เด็กหญิงไม่ตอบ แต่ยิ้มเล็กน้อย แล้วเดินไปที่กลางห้อง ก้มลงเอามือวางบนพื้นไม้ ย่าจ๋า ถ้าอยากให้หนูอยู่ต้องให้แม่กับพ่ออยู่ด้วยนะ เสียงหัวเราะของหญิงชราก้องกังวาน เย็นเยียบจนทำให้ลมหายใจของทั้งสามคนแทบหยุดลง พื้นไม้เริ่มสั่น เสาเรือนครวญเสียงแตก ฝุ่นปลิวขึ้นจากร่องไม้ แล้ว ประตูลับบนพื้นก็เผยออก หลุมดำสนิท ลึก ลึกจนไม่เห็นก้น ในนั้น มีบันไดไม้เก่า หาหะ ทอดลงไปในความมืด ลงมาเถอะลูก ย่าปูเสื่อไว้แล้ว กับข้าวก็ร้อนๆ อิงฟ้าหันมายิ้มให้พ่อแม่ แล้วยกเท้าเหยียบขั้นบันไดแรกลงไป ทีละก้าว ทีละก้าว หายลับลงสู่หลุมที่ไม่ควรมีในโลกนี้ เสียงสุดท้ายที่ลอยตามขึ้นมา แม่พ่อมากินข้าวกันเถอะ แล้วฝาปิดก็เลื่อนเองอย่างนุ่มนวล ปัง ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ขาดห้วง กับความมืด ที่เริ่มคลืบคลานเข้ามาช้าๆจากทุกทิศทางในบ้านหลังนี้ อิงฟ้า เสียงแม่นิ่มแผดร้องลั่น เธอถลาเข้ามาที่พื้นตบฝาไม้ด้วยสองมือจนแดงช้ำ น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลเปื้อนแก้ม ลูกอย่าไป กลับขึ้นมา อย่าทิ้งแม่ไป พ่อมนตรีกระชากฝาไม้ออก แต่ในหลุมไม่มีบันได ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่ร่องรอยฝุ่นหรือกลิ่นดิน มีเพียง ความว่างเปล่าดำสนิทที่เย็นจนหายใจไม่ออก มันเล่นกับเรามันเอาลูกเราไปพ่อมนตรีกัดฟันแน่น เขาหยิบเชือกเส้นใหญ่จากตู้เก็บของ ฉันจะลงไปฉันจะดึงลูกกลับมาเอง แม่นิ่มคว้าแขนไว้ อย่าเดี๋ยวเธอก็หายไปอีกคนฉันขอร้องอย่า แต่พ่อมนตรีไม่ฟัง เขาผูกปลายเชือกไว้กับเสา และค่อยๆหย่อนตัวลงไปในความมืดนั้น เสียงไม้ฝืดดังกรอบแกรบตามจังหวะเชือกที่ตึง เงียบ เงียบ แม่นิ่มกลั้นหายใจ เธอนั่งลงข้างๆปากหลุม มือกำตะกรุดแน่นจนเส้นเลือดปูด ผ่านไป1 นาที2 นาที3 นาที เสียงของพ่อมนตรีดังขึ้นจากใต้พื้น นิ่มนิ่มมันไม่ใช่หลุมมันคือ แล้วเสียงก็ขาดหายไป มนตรีตอบฉันสิมนตรี เชือกหย่อนลง ตึง แล้วหย่อนยานอีกครั้ง ไม่มีแรงต้าน ไม่มีเสียง ไม่มีพ่อมนตรี แม่นิ่มรู้ทันที ว่าสามีไม่อยู่แล้ว เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ใต้พื้นนั้นคืออะไร แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว ย่าจันไม่ต้องการแค่หลานสาว แต่ต้องการทั้งครอบครัว เธอซบหน้ากับพื้นไม้ กรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ ไม่ใช่หนึ่งคู่ ไม่ใช่สอง แต่สาม สามชุด เสียงฝีเท้า เดินวนอยู่ใต้พื้นเธอ ช้า พร้อมเพรียง เย็นเยียบ จากนั้น เสียงเคาะจากใต้แผ่นไม้ดังขึ้น แม่ลงมาหาพวกเราสิ เราอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่เดียวดายอีกต่อไป เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกันสามคน ย่าจัน อิงฟ้า มนตรี และเสียงหัวเราะ ที่แม่นิ่มไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีก เสียงหัวเราะอบอุ่นของครอบครัวที่เธอรัก แต่กลับดังมาจากใต้โลกที่ไม่มีแสงเลยแม้แต่น้อย แม่นิ่มแนบแก้มลงกับพื้นไม้ น้ำตาเปียกซึมแผ่นกระดานเก่า เสียงฝีเท้าที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นเสียงคำสาปที่เย็นเยียบจับขั้วหัวใจ เธอไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่นั่งฟังเสียงเหล่านั้น เสียงของคนที่เธอรัก เรียก เชิญ วิงวอนให้ลงไปอยู่ด้วยกัน แต่เธอรู้ดี ถ้าก้าวขาลงไป เธอจะไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีก แสงแดดเริ่มลอดผ่านร่องไม้ เป็นแสงอ่อนๆแรกของเช้าวันใหม่ แต่มันไม่อุ่นเลยสักนิด ไม่สามารถทะลุเงามืดที่กักขังวิญญาณในบ้านหลังนี้ พวกเขาไม่ควรอยู่ที่นี่ แม่นิ่มลุกขึ้น ใบหน้าเปรอะเปื้อนด้วยน้ำตาและฝุ่น เธอเดินโซเซไปยังห้องพระ หยิบผ้าขาวและน้ำมนต์ที่เคยเก็บไว้ตอนแม่จันยังมีชีวิต มือสั่นๆจุดธูป3 ดอก แล้วกราบลงหน้าหิ้ง แม่ถ้ารักลูกจริง ถ้ารักอิงฟ้าปล่อยพวกเขาไปเถอะ อย่าให้ดวงวิญญาณต้องติดอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้าน ลมพัดวูบเข้ามาในห้อง เปลวเทียนดับพร้อมกันทุกดวง เสียงสะอื้นของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ดังมาจากทุกผนัง หนูไม่อยากอยู่คนเดียว แม่นิ่มแน่นิ่ง มือยกพวงมาลัยขึ้นแนบอก หลับตาแน่นแล้วเปล่งเสียง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทันใดนั้น บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงไม้กระดานแตกร้าว เสียงหลุมใต้พื้นร้องโหยหวน กลิ่นโคลน กลิ่นเน่า กลิ่นธูปที่ไม่เกินกว่าธูปธรรมดาจะเป็น แม่นิ่มลืมตาขึ้น ตรงหน้าหิ้งพระ มีภาพหนึ่งปรากฏชัด ภาพของอิงฟ้า ในชุดนักเรียนสีซีด ยืนจับมือกับพ่อ และหญิงชราในผ้าถุง แต่ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีแววตา มีเพียงใบหน้าว่างเปล่า เหมือนภาพถ่ายศพที่ไม่มีวิญญาณหลงเหลือ ภาพนั้น ลบเลือนไปช้า หาหะ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปและเสียงกระซิบสุดท้าย แม่ไม่ตามมาไม่เป็นไรพวกหนูจะรอ และบ้านทั้งหลัง ก็กลับมาเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่ฝุ่นที่เคยปลิวจากพื้น แม่นิ่มนั่งนิ่งอยู่หน้าหิ้งพระ คนเดียว ในบ้านที่กลายเป็นเปลือกเปล่า ไร้ลมหายใจ ไร้เสียงหัวเราะ แต่ไม่เคยไร้วิญญาณ ฝนตกลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ แต่แม่นิ่มไม่ขยับ เธอยังนั่งนิ่งที่เดิม หน้าหิ้งพระ พวงมาลัยแห้งกรอบวางอยู่บนตัก ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้ เธอไม่ได้กิน ไม่ได้หลับ ไม่ได้แม้แต่ลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟ เสียงฝีเท้าของโลกภายนอก เสียงรถเสียงคนเสียงเด็กวิ่งเล่น ไม่สามารถทะลุเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้อีกต่อไป บ้านหลังที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นโพรงกลวงที่เต็มไปด้วยเงา และความทรงจำที่ไม่มีใครอยากนึกถึง แม่นิ่มเงยหน้าช้า หาหะ เธอไม่ร้องไห้อีกแล้ว น้ำตาทั้งชีวิตเหมือนใช้ไปหมดในคืนเดียว ในมือของเธอ คือตะกรุดที่เปลี่ยนสี จากทองเป็นดำ จากแสง เป็นเถ้า ถ้าไม่มีใครกลับมาฉันก็จะไม่ไปไหน เสียงเธอแผ่วเบา เธอลุกขึ้น เดินไปที่ห้องของอิงฟ้า เปิดประตูช้า หาหะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ตุ๊กตาผ้า ชุดนักเรียน รองเท้าคู่เล็กๆที่วางเรียงอยู่ปลายเตียง แต่มีบางสิ่งเปลี่ยนไป มุมหนึ่งของห้อง มีภาพวาดที่เธอไม่เคยเห็น ภาพวาดด้วยดินสอดำบนกระดาษสมุดนักเรียน วาดด้วยมือเด็ก เป็นรูปบ้าน มีควันไฟจากปล่อง มีพ่อ มีแม่ มีอิงฟ้า และมีหญิงชราตัวเตี้ยในผ้าถุงยืนอยู่ตรงกลาง ยิ้มกว้าง ใต้ภาพ มีลายมือหวัดๆของอิงฟ้าเขียนไว้ บ้านของพวกเราไม่เหงาอีกต่อไป แม่นิ่มยืนจ้องภาพนั้นนานมาก ลมหายใจสั้นลง หัวใจเต้นช้าลง แต่ในใจเธอเริ่มสงบ เธอเดินไปหยุดกลางห้อง แล้วนั่งลงบนพื้นไม้ ไม่พูดอะไรอีก เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่คราวนี้มีเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินอยู่รอบๆห้อง ฝีเท้าของเด็กหญิงในชุดนักเรียน ที่กลับมาเล่น กลับมาวิ่ง กลับมาอยู่กับแม่ แม่นิ่มหลับตาลงอย่างช้า หาหะ รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า ประตูห้องปิดลงเองอย่างแผ่วเบา ก่อนที่เงาร่างของแม่ลูกสองคน จะนั่งเคียงกันใต้แสงสลัวของยามเย็น ในบ้านหลังเดิม ที่ไม่เคยปล่อยให้ใครต้องอยู่คนเดียวอีกเลย หลายวันผ่านไป ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่าบ้านของแม่นิ่มเงียบเกินไป เงียบเกินกว่าที่ควรจะเป็น ไม่มีเสียงปิดประตู ไม่มีเสียงพูด ไม่มีแม้แต่ควันจากเตาถ่านยามเช้า ลุงชูช่างไม้ข้างบ้านผู้รู้จักครอบครัวนี้ดี เดินถือถุงข้าวต้มมาเคาะประตู นิ่ม อยู่ไหมลูก ลุงเอาของกินมาให้ ไม่มีเสียงตอบ เขาก้มดูใต้ประตู เงียบ แต่เหมือนมีเงาบางอย่างขยับอยู่ด้านใน ลุงชูรีบผลักประตู มันเปิดออกง่ายเกินคาด กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นธูปลอยปะทะหน้า ภายในบ้านทุกอย่างยังอยู่ครบ เหมือนคนเพิ่งลุกจากโต๊ะ ถ้วยชามยังวางอยู่ น้ำในขันยังไม่แห้ง แต่มนุษย์ไม่มี ลุงชูเดินช้าๆเข้าสู่ห้องนอน ประตูแง้มไว้เล็กน้อย เขาผลักเข้าไป และยืนนิ่ง บนพื้นห้อง แม่นิ่มนอนนิ่งข้างกายคือตุ๊กตาผ้าเก่าของอิงฟ้า หน้าตาเธอสงบ มือข้างหนึ่งจับภาพวาดของลูก ที่ตอนนี้สีดินสอซีดลงจนแทบมองไม่เห็น แต่ที่ทำให้ลุงชูหัวใจหล่นวูบ คือรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าเธอ รอยยิ้มที่ดูพอใจ ข้างๆแม่นิ่ม บนผนังไม้ มีลายมือเล็กๆเขียนด้วยถ่านดำเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ใต้ข้อความนั้น มีรอยฝ่ามือเล็กๆ3คู่ กดไว้แนบไม้เก่า ฝ่ามือของเด็กหญิง ของชายผู้เป็นพ่อ และของหญิงชราในผ้าถุง จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้อีกเลย แต่บางคืน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงช้อนกระทบจาน และเสียงเด็กหญิงพูดว่า ย่าจ๋าหนูตักข้าวให้แล้วนะ บ้านไม้หลังเก่า ยังคงยืนอยู่เงียบ หาหะ กลางหมู่บ้านที่หลับไหล แต่ไม่เคยว่างเปล่าเลยแม้สักคืนเดียว